กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะ ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะ สารสกัดเป็นหัวเชื้อนะฮะสารสกัดเป็นหัวเชื้อเจ้าของอายุหกสิบกว่านะฮะแล้วก็ผิวเนี่ยคล้ำเป็นคนใต้ปกติแต่มันคล้ำอมชมพูนะฮะแล้วก็เลยถามเขาพี่ใช้จริงใช่ไหมเขาบอกเขาใช้จริง เขาใช้ ยี่สิบสอง เอช วาย เนี่ยจริงนะฮะสารสกัดหลักๆคือหัวเชื้อนั่นก็คือ hyaluronic acid ไฮยาคือสารเติมเต็มที่มันอยู่ในฟิลเลอร์นะคะ ถ้าใส่ไปในครีมอาบน้ำหรือว่าใส่ไปในเครื่องสำอางเนี่ยมันจะไปเติมเต็มริ้วรอยเล็กๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวิตซีหรือวิตามินซีนั่นเองตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่แบบว่าตามกฎหมายกำหนดเลยนะฮะ วิตซีเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำโดยเฉพาะรอยดำจากสิวที่มันเกิดเยอะๆมือไปแกะรอยดำที่เกิดจากสิวตัวนี้เนี่ยรอยดำจะจางหายการันตีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือคอลลาเจนตัวนี้ก็ใส่หัวเชื้อเช่นเดียวกันหลายคนสงสัยว่า ยี่สิบสอง เอช วาย เนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าเพราะว่าเคยเจอบางยี่ห้อมันเหนียวเหนอะหนะ พี่เต๋าบอกเลยว่าไม่เหนียวนะคะวันหนึ่งเนี่ยใช้แค่ห้า drop drop ก็คือหยดเท่านั้น มันจะเป็นน้ำแตกตัวออกมานะคุณผู้ชมนะฮะแล้วมันก็จะซึมเข้าผิว ตรงไหนที่มีปัญหาเยอะอาจจะใช้มากกว่าห้าหยดอาจจะใช้สักหกหยดเจ็ดหยดก็ได้ นะคะทาไปบริเวณที่มีรอยดำรอยฝ้านะคะหรือว่ารอยหมองคล้ำบนบริเวณใบหน้าและลำคอได้หมดเลยนะคะจะแช่ตู้เย็นก็ได้หรือไม่แช่ก็ได้ วันนี้ถ้าซื้อในห้างราคาปกติ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยขวดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราไม่ซื้อแน่นอนเพราะตอนนี้เขาไม่ให้เดินห้าง เขาให้เดินน้อยมาก แต่ถ้าซื้อตามออนไลน์เนี่ยเล็กกว่านี้นะประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเพราะพี่เต๋าขายมาแล้วแล้วเหนียวด้วยตัวนั้นนะมันเข้าจากญี่ปุ่น แต่วันนี้เนี่ยสาม สามร้อย ม สามสิบใช่ไหมสามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยนะคะราคาปกติเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบไม่ขายไม่ขายนะฮะเราลดพิเศษให้เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งขวด สามร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งขวดใครที่มีทรัพย์หรือมีเงินแล้วอยากจะใช้ของดีที่เป็นหัวเชื้อเนี่ย พี่บอกเลยว่าซื้อไปเลยสามขวดซื้อไปเลยสองขวดเพราะว่าเดี๋ยวเขาปรับราคาขึ้นจะหาราคานี้ไม่ได้อีกแล้วนะฮะสนใจสั่งซื้อนะฮะเตรียมจดเบอร์ได้เลยนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า นะฮะหรือ ไลน์ แอดมาที่นะฮะ ยี่สิบสอง เอช วาย ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสอง สอง แล้วก็ H แล้วก็ Y แต่ก็ใส่แอดไปข้างหน้าก่อนนะฮะอ่ะของดีราคาไม่แพงมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะ มากันที่ข่าวพี่ณวัฒน์แล้วกันนะฮะเราไม่คุยเรื่องสุขภาพแกแล้วเพราะอาการแกหนักนะคะเราจะมาคุยเรื่องมิสแกรนด์สมุทรสาครเนาะ อันนี้พี่เต๋าเล่าให้ฟังเพราะพี่เต๋ามีเพื่อนเป็น พี ดี เยอะและอดีตพี่เต๋าเคยเป็น พี ดี จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุง คือต้องเข้าใจก่อนเห็นหลายช่องเอาไปแล้วก็ตีไม่แตกกันพี่เต๋าจะเบิกเนตรให้ฟัง มิสแกรนด์เนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์คือพี่ณวัฒน์บริษัทมิสแกรนด์ประเทศไทยจำกัดเนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายให้กับใครก็ได้ที่มาซื้อ นะคะที่อาจจะเปิดร้านเสริมสวยร้าน wedding หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงนางงามที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะ บางคนก็ซื้อหนึ่งจังหวัดบางคนก็ซื้อสองจังหวัด ซื้อยังไงจังหวัดหนึ่งถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพมหานครเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเขาจะขายประมาณเกือบเกือบแสนหรือแสนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ยจะขายเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทขายหมายความว่าขายชื่อจังหวัดให้ไปเลยหนึ่งปี นะคะหนึ่งปีนี้พี่วัดไม่ได้ยุ่งกับจังหวัดพวกนี้แล้วคือลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะตกเป็นของ พี ดี สมมุติว่าพี่เต๋าเป็น พี ดี จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยพี่เต๋าก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ พี ดี เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมด การจัดการประกวดการเฟ้นหานางงามกฎกติกาต่างๆจะอยู่ที่พี่เต๋าคนเดียวไม่เกี่ยวกับณวัฒน์ ไม่เกี่ยวกับณวัฒน์นะคะณวัฒน์ขายให้ไปเนี่ย คือขายหมดเลย สี่หมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเขาขายให้เหมือนขายแฟรนไชส์อะลูกแต่ว่ามันมีอายุแค่ปีเดียว คุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้ลิขสิทธิ์ทั้งหมดของจังหวัดนั้นเนี่ยเป็นมิสแกรนด์สมุทรสาครก็คือเป็นของคุณเพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นชื่อคุณคนเดียว และเขาจะออกใบเนี่ยเป็นใบชื่อคุณว่าคุณคือมิสอ่าเป็น พี ดี ของมิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาคร นะคะ เสร็จทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็ยังเลื่อนการจัดบางคนเขาจัดก่อนที่จะมีโควิดระลอกระลอกสี่เนี่ยนะคะที่มันหนักเนี่ยนะคะหลายจังหวัดจัดไปก่อนแล้ว จัดวันเดียวแล้วจัดเลย แต่ตอนหลังเนี่ยมันมีสถานการณ์โควิดระบาดหนัก ซึ่งมีหลายจังหวัดที่เป็นเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเลื่อน เขาขอเลื่อนเช่นจังหวัดลพบุรีเขาก็ขอเลื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราเขาก็ขอเลื่อนเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นห่วงว่าเดี๋ยวกลัวจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เขาก็เลยไม่ให้จัด อันนี้ก็คือเป็นกิจการของของคนภายในจังของ พี ดี จังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วไม่เกี่ยวกับณวัฒน์แล้วนะคะณวัฒน์ขายขาดไปให้เขาแล้วเพียงหนึ่งปี แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยเขาก็บอกเขาจะจัด เขาจะจัดแต่ช่วงเวลาที่เขาจัดเนี่ยมันดันเป็นช่วงเวลาที่พอดีพอดีกับการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์อินเดีย มันพอดีเป๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเลื่อนได้ไหมเลื่อนได้ เลื่อนได้นะคะแต่ปัญหาคือลูกค้าจ่ายตังค์แล้ว ขายบัตรไปแล้วจองสถานที่แล้ว แล้วก็เสร็จทีเนี้ยมีลูกสาวพี่เต๋าคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นช่างแต่งหน้าก็เอานางงามไปประกวด ด้วยเช่นเดียวกันจริงๆเรื่องนี้พี่เต๋ารู้มาสามวันแล้วนะคะ ลูกสาวเขาบอกว่าแม่หนูติดโควิดเพราะว่าติดจากไหนลูกหนูติดจากไปแต่งหน้างานมิสแกรนด์สมุทรสาคร เพราะว่าเจ้า พี ดี เนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดได้ให้ทุกจังหวัดดูเขาเป็นตัวอย่างว่าเขาจัดได้ อีลูกสาวเขาก็มั่นใจเขาก็เลยไปนะคะพอไปเสร็จปั๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่า เขาติดโควิดกลับมาเพราะว่าไอ้เรื่องถอดแมสเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผิด แต่มันก็มีนางงามบางคนที่มีเชื้อโควิดอยู่แล้วแต่ไม่แสดงอาการก็ไปร่วมประกวดด้วย ติดจากพี่ชายนะคะ ติดจากพี่ชายแล้วก็ถอดอ่า พี ดี ดันมีคำสั่งบ้าๆบอๆบอกให้ถอดแมสอีก แล้วก็ให้ไปประกวด แล้วเสร็จทีนี้เด็กก็ มาประกวดเด็กมันก็ไม่รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดเพราะว่าพี่ชายมันติดไปแล้วเด็กมันก็อมโรคมาติดด้วยเดี๋ยวจะโทรหานะเพราะลูกสาวเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้า นะคะ เดี๋ยวจะโทรหา แป๊บหนึ่งนะคะไม่รู้จะรับสายเปล่า เนี่ยนะคะ ไม่รับสายนะคะ นางคงได้เตียงแล้ว อ่ะนะคะ เขาบอกติดกันเยอะ ทีนี้เนี่ยหลายหลายช่องเนี่ยไปเล่นข่าวว่าณวัฒน์จัด มิสแกรนด์ ถ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์น่ะเป็นของณวัฒน์ แต่ถ้าเป็นมิสแกรนด์จังหวัดไม่ใช่ของณวัฒน์ มิสแกรนด์จังหวัดเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ซื้อไปหนึ่งปีคือ พี ดี เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมด เหมือนคุณผู้ชมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวอันหนึ่งแล้วมีคนมาซื้อแฟรนไชส์คุณผู้ชมอย่างเงี้ยแล้วคุณผู้ชมก็ขายแฟรนไชส์ให้เขาไป แล้ววันหนึ่งเขาจะเปิดร้านเนี่ยเขาเชิญคุณคุณผู้ชมไปดูงานเขาเปิดเนี่ย เข้าใจไหมคะ เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ณวัฒน์เจ้าของลิขสิทธิ์คือตัวแทนของแต่ละจังหวัดคือเจ้าของลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วภายในหนึ่งปี ซึ่งมีหลายคนเตือนแล้วว่าอย่าจัด หลายคนหลายจังหวัดนะคะเขาเลื่อนการจัดเพราะหนึ่งผู้ว่าไม่ให้จัด สองเขากลัวเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ขึ้นมาเขาก็เลยไม่จัด แต่ด้านของสมุทรสาครเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดให้ดู พอจะจัดให้ดูเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเกิดขึ้นมา ถ้าถ้าเกิดพี่เต๋าถามว่าเรื่องนี้เราควรจะด่าใคร ระหว่าง พี ดี ที่เขาไปจัดงานกันเองแล้วเชิญณวัฒน์เนี่ยไปนั่งเป็นประธานซึ่งณวัฒน์เนี่ยก็เหมือนกับเขาก็ไม่รู้เขาเห็นก็เชิญมาเขาก็ไปนั่งเอานางงนางงามไปด้วย พอเชิญเสร็จปั๊บก็มอบมงกุฎเสร็จเขาก็กลับ คนที่จะต้องถูกต่อว่าก็คือตัว พี ดี พี ดี ต้องถูกต่อว่าเพราะ พี ดี เนี่ยเป็นคนที่แหกกฎไปจัดงาน นะคะเพราะว่าทางกองใหญ่เขาขายลิขสิทธิ์ขาดไปให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งปี นี่แหละครับปัญหาคือตีกันไม่แตกแล้วคือคิดว่าณวัฒน์เป็นคนสั่งให้จัดไม่ใช่ค่ะ เขามีกำหนดระยะเวลาว่าจัดได้ถึงเดือนไหนเดือนไหนถ้ามันยังไม่สะดวกให้เลื่อนไปก่อน ให้เลื่อนไปก่อนสถานการณ์มันไม่ดีให้เลื่อนไปก่อนแต่ พี ดี คนนี้เขาดื้อ เขาบอกว่าเขาจะจัดให้ดูมันก็เลยเกิดปัญหาการติดเชื้อโควิดระลอกใหม่ขึ้นมากับที่สมุทรสาครนั่นเองนะคะ ส่วนอาการของพี่ณวัฒน์เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสาหัสค่ะ สาหัสนะคะหนักนะคะ อ่ะ มากันที่พี่ตั๊กศิริพรอยู่ยอดนะคะพี่ตั๊กเขาบอกว่าขนาดอยู่ในช่วงกักตัวเพราะว่าเพิ่งเจอกับพี่ณวัฒน์อิสระไกรศรีเนี่ยซึ่งก็ติดโควิดไปนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็คนบันเทิงต่างก็โพสต์วิพากษ์วิจารณ์กับการทำงานของรัฐบาลรวมทั้งเรียกร้องในการแก้ไขปัญหานะคะ โดยพี่ตั๊กศิริพรได้ร่วมกันโพสต์ข้อความฝากถึงรัฐบาลในการร้องเรียกวัคซีนนะคะ ให้กับประชาประชาชนนะคะควรได้ฉีดวัคซีนฟรีแล้วก็เร็วเท่าที่รัฐที่จะทำได้นะคะอย่าทำให้ประชาชนเนี่ยต้องเสียเขาบอกว่าเสียคนที่เขารักไปมากไปกว่านี้เลยอันนี้พูดถูกนะคะ พร้อมทั้งบอกว่าพี่เพิ่งรู้ว่าทุกคนท้อพี่จะไม่โกหกตัวเองว่าบางทีพี่ก็รู้สึกท้อและก็สงสารประชาชนทีมแพทย์ แต่พี่ก็ต้องสู้และคอยเป็นกำลังใจให้แก่คนที่เขาเดือดร้อนนะฮะ ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็พี่ตั๊กแกก็ออกมาโพสต์นะฮะ ข้อความเยอะแยะมากมายด้วยเช่นเดียวกัน ก็น่าเห็นใจค่ะทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะป่วยเป็นโรคนี้ทุกคนก็พยายามที่จะป้องกัน เมื่อวานก่อนก็เห็นภาพของคนที่ไปตรวจที่หน้าวัดพระศรีก็รู้สึกน่าสงสารหลายๆคนเพราะว่าเขารับแค่วันละเก้าร้อยคน แล้วก็หลายคนเขาก็เป็นห่วงสุขภาพก็ไปรอตรวจกันพ่อแม่พี่น้องก็ไปรอตรวจกันแล้วก็ไม่ได้ตรวจกันฝนก็ดันตกนะเหมือนกันแกล้งนะ ชีวิตคนไทยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรที่มันสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนแต่ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเขาไม่รับเงินเดือนสามเดือนนะคะท่านไม่รับเงินเดือนสามเดือนแล้วก็เริ่มประกาศมารองนายกเอ่ยท่านนู้นท่านนี้ก็จะไม่รับเงินเดือนสามเดือนนะคะคุณผู้ชมมองว่ายังไงควรจะไม่รับเงินเดือนสามเดือนหรือควรจะมีวิธีการแก้ไขที่มันดีกว่านี้หรือไม่ คุณผู้ชมก็สามารถที่แสดงความคิดเห็นของคุณผู้ชมมาภายใต้ YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอืมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี้นะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับนี่เลย ทเวนตี้ทู เอช วาย ทเวนตี้ทู เอช วาย เป็นหัวเชื้อนะฮะ ราคาปกติถ้าขายในห้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามสิบมิลลิลิตร ถ้าครึ่งครึ่งหนึ่งของอันนี้ก็คือ สิบห้า สิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท เนื้อตัวเนื้อจะเนื้อจะเหนียวนะฮะแต่ตัวนี้เนื้อไม่เหนียวเป็นหัวเชื้อที่แตกตัวออกมาเป็นน้ำฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะโดยเฉพาะรอยดำที่เกิดจากสิวนะฮะริ้วรอยเล็กๆนะคุณผู้ชมนะฮะลองดู ห้าร้อยเก้าสิบเราไม่ขายวันนี้เขามาเปิดตัวกับรายการเรารายการเดียวนะคุณผู้ชมเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะวันนี้ใครสนใจก็สามารถที่จะยกหูโทรศัพท์มาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือไลน์ไปที่แอดนะฮะ ทเวนตี้ทู ยี่สิบสองเนี่ยนะคุณผู้ชมยี่สิบสองแล้วก็ H กับ Y นะฮะคุณสั่งซื้อได้เลย คุณสั่งซื้อได้เลยพี่เต๋าบอกเลยว่าซื้อเนี่ยขวดหนึ่งอะถ้าเกิดเรามีงบน้อยซื้อขวดหนึ่งแต่ถ้ามีเงินเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆซื้อสองขวดสองขวดยังไงก็คุ้มเพราะคุณไปซื้อในห้างอะพันห้าซื้อสองขวดเท่ากับหกร้อยเออหกสิบมิลลิลิตรมันก็คุ้มยิ่งกว่าแช่ตู้เย็นไว้วันหนึ่งใช้แค่ห้าหยด มีปัญหาเยอะหน่อยก็ เจ็ดแปด หยดไปเลยคุณผู้ชมนะฮะใช้ได้นานด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ